นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทโธธัมโมสังโฆขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นพระบรมครู และขอน้อม ถวายสักการะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อท่านสิงห์ หรือว่าพี่เป็นครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพสูงยิ่ง และขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติธรรม หรือว่ามา ศึกษา หรือว่ามาฝึกจิตฝึกใจ บนภูเขาในคืนนี้ ฉะนั้น อาตมามาในวันนี้ เพราะว่า อาตมา ความตั้งใจก็มาเจริญพุทธมนต์ แต่ว่าไม่ได้มาแสดงธรรมเทศนา แต่ว่าได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับญาติกับโยมอุบาสกอุบาสิกา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบนภูเขานี้ เป็นครั้งแรก แต่เพราะว่าบนภูเขานี้ ฉะนั้นญาติโยมมาฝึกจิตฝึกใจตั้งจิตตั้งใจมาอดลมอดหนาว หรือว่ามานั่งทรมานจิตใจ เพื่อว่า หวังผลประโยชน์อะไร คือโยมมาหวังผลประโยชน์เพื่ออยาก หลุดพ้นจากที่มันมาครอบงำในจิตในใจ หรือในร่างกายของเรานี้ สิ่งที่ครอบงำคือความโลภความโกรธความหลง และกิเลสที่มันทำให้จิตใจเรานี้ เศร้าหมองแต่ว่าเรามาละกิเลสเหล่านั้นเพื่อจะเอาความดีความงามเอาจิตเอาใจนี้เพื่อให้เป็นบริสุทธิ์หรือว่ารักษาศีลสมาธิภาวนา โยมมาปฏิบัติในวันนี้ถือว่าโยมเป็นผู้มีบุญมีวาสนาแล้ว มาฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปตั้งแต่รูปที่หนึ่งพระครูปัญญาสารโกศล ท่านก็ชี้แจงแสดงเรื่อง การประพฤติปฏิบัติ และเรื่องตั้งจิตตั้งใจฟังตั้งใจทำทำแล้วจะได้อะไรผลประโยชน์นั้นจะเกิดขึ้นไหม แต่ว่าถ้าญาติโยมฟังเข้าใจแล้วผลประโยชน์ก็ต้องเกิดขึ้น และก็รูปที่สองรูปที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงอาตมามาขอสารุปการงานที่ญาติโยมทั้งหลายได้มาประพฤติปฏิบัติพังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปที่มาฟังให้มาแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังในวันนี้ฉะนั้นญาติโยมตั้งใจฟังแล้วหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ชี้แจงแสดงธรรมให้โยมเข้าใจแล้วหรือยังไม่เข้าใจก็ดีก็ขอนำไปพิจารณา ในใจของตัวเองในจิตของตนเองทำสติทำจิตให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดอยู่ที่ใจเรานี่แหละฉะนั้นในใจของเรานี่แหละสำคัญมากที่สุดเลยถ้าว่าจิตใจไม่ ให้ความสะดวกและจิตไปไหนก็ไม่ได้ฉะนั้นในญาติโยมทั้งหลาย ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในบนภูเขาวันนี้ถือว่าญาติโยมอยู่บนยอดแล้ว มาปฏิบัติถึงขั้นยอดแล้ว เอายอดตัวนี้แหละ ไปพิจารณา เมื่อถึงบ้านแล้วก็พิจารณายอดตัวนี้แหละคือยอดตัวนี้คืออะไรคือศีลสมาธิปัญญา ทำจิตให้สงบทำใจให้สบายทำใจให้สบายแล้วโยมก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเจริญนั้นได้จะมาทำให้เรามีวาสนาจะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งใดที่ไม่ดีมันจะกลายไปหมดเลยกายจากเนื้อจากกายจากคิงจากใจจาก ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นแหละญาติโยมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะครูบาอาจารย์ท่านจะแนะให้เราในรักษาศีลขั้นต้นนี่คือรักษาศีลรักษาศีลให้ได้ก่อนจึงจะทำจิตนี้ให้สงบได้ฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อแนะแนวทางให้เราเนี่ยให้รักษาศีลเจริญภาวนา มั่นสวดมนต์สาธยายธรรมคือสวดมนต์นี่ทำให้จิตสงบสงบแล้วก็มา สาธยายธรรมในใจคือเราภาวนาพุทโธหรือว่าแล้วแต่ใครจะสะดวกสัมมาอรหังหรืออันใดก็ตามที่มันสะดวกในจิตในใจที่จะหายใจเข้าออกนั้นให้รู้จักว่าสั้นยาว ขนาดไหนก็ขอให้กำหนดให้มันรู้ถ้ารู้แล้วนั่นแหละญาติโยมจะเป็นผู้มีสติสติคืออย่างสติคือว่าเราไปไหนถ้าใครมีสติแล้ว ผู้นั้นได้จะเป็นผู้ที่จะหลุดพ้นและความโลภความโกรธความหลงก็จะหลุดพ้นไปหมดเลยถ้าเรามีสติแล้วถ้าไม่มีสติความร้อนน่าจะเข้ามา ร้อนทุกสิ่งทุกอย่างมาทุกทิศทุกทิศทุกทางถ้าเราไม่มีสติ มีเอาแต่ความโกรธความโลภความหลงเข้ามาใครพูดจังไรก็กูจะเอาอย่างเดียว อย่างนั้นไม่มีความที่จะหลุดพ้นแม้แต่นรกที่จะเข้ามาในใจ ถ้าใครจะพ้นจากนรกต้องพยายามทำให้มีสติมีสติปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดขึ้นแล้วจะได้รอบรู้กองสังขารทุกทั้งปวงเกิดขึ้นมาแล้วทุกคนก็ต้องมีความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากในจิตในใจของเรานี่อย่างเดียวถ้าเราจะให้พ้นทุกข์ได้ก็ต้องพยายามพิจารณาตั้งจิตทำสติให้ได้ถ้าทำสติได้แล้วญาติโยมก็นั่งอยู่นี่ก็คงจะรู้อันใดที่ว่าผิดอันใดที่ถูกหรือว่าเรานั่งอยู่บนยอดเขานี้เห็นไหมสิ่งที่มันจะเกิดมาในแสงตาหรือในใจของเรา คิดถึงบ้านไหมหรือไม่คิดถึงหรือมาแล้วทำจิตสงบนั่งสบายภาวนานั่นแหละที่จะทำให้เราได้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงกิเลสทั้งปวงที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในวันนี้ฉะนั้นแหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ถนอมเตสะ ท่านได้ จัดงานปฏิบัติธรรมหรือเข้าปริวาสกรรม แล้วก็วันคืนสุดท้ายก็มีการ ให้ญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติหรือว่าสมโภชเจดีย์คือเจดีย์นี้ถือว่าเจดีย์ที่ทำให้จิตใจของเรานี้ระลึกถึงกลับไปบ้านก็ระลึกถึงเจดีย์องค์นี้เจดีย์องค์นี้จะทำให้เรามีสติมีศีลมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วปีหน้าก็มาอีกเด้อญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าท่านจัดทุกๆปีการประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมและจัดงานบวชชีพราหมณ์ประพฤติปฏิบัติธรรมฟังธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์โยมมาฟังทุกปีโยมก็จะหลุดพ้นไปทุกปี แต่ถ้าโยมมาฟังปีนี้ปีหน้ามาอีกมาแล้วโยมนำไปพิจารณาเพราะว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าเอาธรรมะของท่านอาจารย์ถนอมท่านมาประพฤติปฏิบัติธรรมจนท่านรู้ จนท่านหลุดพ้น แล้วก็บารมีของท่านก็เจริญรุ่งเรืองด้วยศีลสมาธิปัญญาความดีความงามของท่านก็มาสร้างเจดีย์และก็ศรัทธาสาธุชนมาทั่วสารทิศก็เพราะความดีความงามของท่านที่มาสร้างเจดีย์ณแห่งนี้แล้วญาติโยมทั้งหลายที่มา กันในคืนนี้ก็มานั่งทุกข์ทรมานมาทนต่อความหนาวความร้อนหรือว่านั่งทนทรมานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะอาบังบุญกุศลที่จะให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงและกิเลสทั้งปวงฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมในวันนี้ให้ทำจิตสมาธิด้วยพุทโธพุทโธฟังธรรมะไปเรื่อยๆคือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นบรมครูของพวกเราทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็นำเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ ถ้าหลุดพ้นปฏิบัติไปแล้วสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นมาในร่างในกายของเรานี้จะไม่เกิดอะไรขึ้นมาเลยแม้มีแต่สิ่งเดียวที่จะทำให้เรานี้ไปถึงซึ่งพระนิพพานพระนิพพานนี้ไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายถ้าไปถึงนิพพานแล้วญาติโยมนั้นจะมีความสุข กายร่างกายและจิตใจความงามความดีที่ญาติโยมทำจนหลุดพ้นฉะนั้นได้ญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมหรือแม่ชีก็ดี ที่ทำความดีความงามมาจนถึงวันนี้ถ้ายังมีความ ขัดข้องอยู่ก็ขอให้หลุดพ้นจากความขัดข้อง ให้เอาความขัดข้องเหล่านั้นไปตั้งในสติพิจารณาขัดข้องนั้นก็จะหลุดพ้นไป ถ้าหลุดพ้นไปแล้วอันใดที่จะเข้ามาความดีจะเข้ามาศีลก็จะเข้ามาสมาธิก็จะเข้ามาเดินไปก็พุทโธนั่งก็พุทโธหรือว่าจิตใจนั้นนี่ถ้าเราทำจิตสงบแล้วจะเดินไปไหนหรือวันไหนที่เราไม่ได้ทำวันนั้นจะนอนไม่หลับฉะนั้นในญาติโยมทั้งหลายทำทุกวันทุกวันจิตใจก็ติดจิตใจก็สงบลงทุกวันถ้าโยมไม่ทำมันหรือทำบ้างไม่ทำบ้างนั่นคือว่าสติเรายังไม่สงบถ้าเราทำทุกวันเพราะว่าทำได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนโยมยืนอยู่ก็พุทโธได้นั่งก็พุทโธได้นอนก็พุทโธได้ จะเดินไปธุระกลับมาก็พุทโธ เพราะว่าทุกอิริยาบถนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าคนเราเกิดขึ้นมาต้องมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายพระพุทธเจ้าเบื่อหน่ายก็ความเกิดความแก่ความตายญาติโยมก็เหมือนกัน ที่มาประพฤติปฏิบัติก็เพราะว่าเบื่อหน่ายในความทุกข์เบื่อหน่ายใน ที่มันเกิดที่มันบังหน้าบังตาไปไหนก็บังอยู่อย่างนั้นบังไปบังมาก็ไปอาศัยพระคุณเจ้าหรือไปอาศัย ที่เป็นสำนัก ดูดวงบ้างหรือว่าให้ท่านดูสติหรือดูร่างกายของเราจะพ้นทุกข์ได้จะรวยบ้าง ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่จะรวยก็อยู่ในใจนั่นแหละ ที่จะความขัดข้องก็อยู่ที่ใจของเรานี่ถ้าอยากลดความที่มันขัดข้องก็ทำสมาธิพิจารณาสิ่งที่มันขัดข้อง มันขัดข้องอะไรขัดข้องอยากนำลูกนำหลานไหมขัดข้องนำคนนี่ไหมก็นั่งพิจารณาขัดข้องคนนั้นได้จนหลุดพ้นไปถ้าลูกบอกยากสอนยากหรือว่าลูก บอกแล้วมันตอบคืนถือว่ากรรมเก่ามัน มาแล้วเราก็ตั้งจิตสมาธิภาวนา ตั้งใจใส่ที่มันขัดข้องตัวนั้นแหละแผ่เมตตาไปเรื่อยๆเอาไปมันก็ต้องหลุดพ้นคนนั้นก็ต้องเป็นคนดี แล้วก็บอกง่ายสอนง่ายเพราะว่าบารมีอานิสงส์เรา เพราะว่าบำเพ็ญมาจนเอาชนะให้ลูกคนนั้นแหละดีเพราะว่าที่มันขัดข้องกับลูกถ้ามันขัดข้องในครอบครัวแล้วก็เอาความขัดข้องนั้นมาพิจารณานั่ง ทำไมมันจึงขัดข้องทำไมมันจึงทำให้เดือดร้อนในจิตในใจทำไมไปไหนก็มีความทุกข์เงินทองก็ไม่มีให้โยมนั่งพิจารณาว่ามันขัดข้องมันมาอย่างนี้เอาศีลสมาธิปัญญานี่ผมเร่งเข้าหนักๆว่า ทำสมาธิไปจนทุกวันทุกวัน เอาจนชนะ วันใดวันหนึ่งต้องชนะกิเลสตัวนั้นความที่มันขัดข้องตัวนั้นฉะนั้นในญาติโยมทั้งหลายมาฟังพระแม่ครูบาอาจารย์แนะแนวทางทุกสิ่งทุกอย่าง โดยจากการปฏิบัติธรรมอันใดก็ตามที่ท่านขอแนะนำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีทั้งนั้นเลยจะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าศีลสมาธิปัญญาศีลตั้งแต่ ปานาอาทินนากาเมโมสาสุราเมห้าข้อนี้ถ้าเราทำได้แล้วก็ศีลสมาธิหรือว่าจิตเราก็ สงบได้ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายขอแต่รักษาศีลห้าข้อนี้ให้บรรลุถึงเป้าหมายของเราที่เราจะตั้งใจพุทธเจ้าที่ตั้งใจไว้เพราะให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานี่มีศีลห้าข้อนี้ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจได้ผู้นั้นจะหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงส่วนมากก็จะไปไม่หลุดพ้นจากคือข้อที่ห้า และข้อที่กาเมเนี่ยสำคัญที่สุดญาติโยมทั้งหลายถ้าว่าโยมทำได้ห้าข้อก็ขออนุโมทนาบุญนั้นก็จะเกิดหรือว่าญาติโยมรักษาศีลแปด ศีลแปดนี้ตั้งแต่ ปานาอาทินนา พรหมจริยาโมสาสุราเมวิกาลาโภมอนัจจคีมาลามันเนี่ย ถ้าญาติโยมรักษาได้ศีล8ข้อนั่นแหละ8ข้อนี้คือว่าสำคัญที่สุดสำคัญอย่างไรถ้าเราสมาทานไปแล้วถ้าเราไม่ถือตลอดก็วันหนึ่งกับคืนหนึ่งอย่างที่เข้าพรรษาได้ไปสมาทานเพื่อสึกเพื่อเอาศีลเหล่านั้นมาประกอบจิตใจเพื่อให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไม่ใช่ว่าไปรักษาศีลแปดแล้วไปนินทา พูดคุยเรื่องสิ่งที่ไม่ดีไม่งามบางคนก็พูด สิ่งชั่วร้ายในจิตในใจนั่นก็คุยถ้าเราไปรักษาศีลอย่างนั้นแล้วแล้วก็ต้องทำจิตใจ ให้ศีลนั้นบริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้ง8ข้อนี้แล้วความดีความงามเทวดาก็มองเห็นพระพรหมก็มองเห็นนรกก็มองเห็น หรือว่าสิ่งใดที่ไม่มองไม่เห็นสิ่งนั้นก็จะมีตามองเห็นถ้าใครรักษาศีลบริสุทธิ์ทั้ง8ข้อนี้แล้ว คือญาติโยมนุ่งขาวห่มขาว หรือว่าบวชตลอดชีวิตก็ขออนุโมทนา ให้บรรลุถึงซึ่งเป้าหมายที่ตั้งใจไว้8ข้อนี้ขอให้หลุดพ้นเธอและขอให้รักษาไว้ให้ดีอย่าให้หลุดพ้นข้อใดข้อหนึ่งถ้าหลุดพ้นไปแล้ว ก็ขอหลุดพ้นไปทำจิตให้ สงบทำจิตให้สบาย อย่าไป คิด สิ่งที่ว่าจะมาในภายภาคหน้าเพราะว่าภายภาคหน้าเรามองไม่เห็นอยู่แล้วศีลนี้ได้จะมองเห็นบรรลุทะลุปุโป่งไปเลยแต่ว่าเราจะมองว่าที่เรายังไม่ประพฤติปฏิบัตินี่มองไปมันยังมนมืดมองไม่เห็นอะไรเลยฉะนั้นแหละญาติโยมมาวันนี้ก็ถือว่ามาฝึกจิตฝึกใจมาฝึกให้สติตัวเองนี่ให้ดีขึ้นมาฝึกจิตใจนี้ให้บริสุทธิ์มาฝึกจิตใจนี้ให้เลิกนะ กิเลสตัณหาสิ่งที่มันมาครอบงำในจิตในใจที่มันขัดมันข้องอยู่ในใจมาเสียสละปลดปลงมาปลดอยู่ที่นี้กลับเมื่อแล้วขอให้จิตใจนี้บริสุทธิ์เบิกบานด้วยความสบายกายสบายใจ ถ้าสบายกายสบายใจแล้วสิ่งใดที่มันจะเกิดมันก็ไม่เกิดสิ่งใดที่จะพูดยากลำบากในใจสิ่งนั้นก็จะหลุดพ้นไปหมดเพราะว่าบารมีของเราครอบงำแล้วบารมีเรามาปกป้องแล้วบารมีเรามาหนุนดวงชะตาวาสนาให้เรานี้ได้เข้าถึงซึ่งตามผลเป้าหมายที่ตั้งจิตตั้งใจไว้ บารมีเราที่ทำนั่นแหละบุญใดที่ทำบุญนั้นก็จะเกิดคืออย่างญาติโยมที่ทำบุญกันทุกวันนี้บริจาคทรัพย์บ่หรือว่าไปทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าหรือว่ากองบุญกองกุศลอะไรก็ตามหรือสร้างกุฏิวิหารในวัดในวาหรือสร้างเจดีย์บุญกุศลเหล่านั้นก็จะตอบสนองให้เราถ้าเราทานไปด้วยความบริสุทธิ์นะถ้าเราทานไปแล้วยังคำนึงในจิตในใจยังคิดถึงเงินก้อนนั้นเงินตัวเงินบาทนั้นจะไปถึงไหนถ้าเราทานลงไปแล้วอย่าไปคำนึงถึงเลยจะไปไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราทานเป็นแสนเป็นล้านทานด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราหลุดจากเบอร์เราลงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็ถ้าเราไม่คิดไม่คำนึงแล้วก็สิ่งนั้นก็จะเกิดถ้าเราคิดคำนึงอยู่ความ บารมีก็ไม่เกิดผลก็จะกลายเป็นบาปซ้ำซ้อนญาติโยมทั้งหลายถ้าบริจาคทานอันใดไปแล้วหรือว่าจะบริจาคใส่ทำบุญตักบาตรก็ดีใส่บาตรก็ดีถ้าเราไม่ศรัทธากับพระสงฆ์องค์นั้นถ้าเราไปพูดกันก็บุญกุศลนั้นก็ไม่ได้อีกถ้าเราทานไปแล้วจะทานอย่างไรก็ตามบุญกุศลนั้นจะได้ทุกบาททุกสตางค์ทุกที่ญาติโยมทำทุกวันนะถ้าเราไม่คำนึงถ้าเราไปคำนึงอยู่เป็นห่วงอยู่นั้น ไม่ได้ไม่หลุดพ้นแน่นอนฉะนั้นแหละบารมีจะเกิดก็ด้วยความหลุดพ้นจากที่เราทานไปแล้วไม่คำนึงถึงเลยแล้วแต่ท่านจะเอาไปไหนและท่านจะสรรหรือว่าท่านจะเอาไปทำอย่างไรก็แล้วแต่เราทานเป็นหมื่นเป็นแสนทานไปแล้วท่านจะไม่สร้างหรือไม่สร้างก็แล้วแต่แต่ว่าบุญกุศลนั้นก็จะเกิดอยู่กับโยมที่บริจาคทานถ้าเรายังคำนึงถึงอยู่บุญนั้นจะไม่เกิดฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถ้าบริจาคทานไปแล้วถือว่าเราได้ทานแล้วอย่าไปคำนึงถึงไปเลยให้เอาความดีความงามเอาสติเอาศีลสมาธิปัญญาบำเพ็ญต่อจนหลุดพ้นถึงซึ่งมรรคผลนิพพานที่เราตั้งใจไว้ถ้าเราตั้งใจไว้แล้วก็ขอให้สิ่งนั้นจงหลุดพ้นไปพระพุทธเจ้าจะหลุดพ้นได้ก็ต้อง6 ปีหรือว่า6 พรรษา พระพุทธเจ้าญาติโยมจะมาปฏิบัติแค่วันสองวันจะหลุดพ้นได้ก็ไม่ได้ฉะนั้นได้ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทำไปปี2 ปีหรือ10 ปี ความนั้นมันจะกรู้เองแล้วมันก็จะบรรลุเองถึงขั้นปฏิบัติเองนะปฏิบัติก็จะรู้เองเดินก็จะรู้เองเดินไปก็สะดุดถ้ามันสะดุดก็พิจารณาแล้วก็สะดุดนั้นก็จะหลุดพ้นกลายเป็นหลังความดีความงามก็จะไปทางหน้าสันญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมในวันนี้ถือว่ามาอดทนอดหนาวที่อย่างที่กล่าวมาที่อาจารย์ถนอมได้มาให้สรุปการงานในวันนี้ถือว่าโยมมาถูกต้องแล้วแล้วมาเป็นศิษย์ของท่านแล้วหรือว่ามา ฝึกจิตฝึกใจสถานที่นี้ถือว่าสถานที่นี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ทำให้เรามีความบริสุทธิ์ธรรมมี ให้เรานี่หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงมาฟังกันทำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา แต่เราเมื่อประพฤติปฏิบัติก็คิดถึงที่ตรงนี้ที่จะทำให้จิตใจเราได้รู้ได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราคิด สิ่งใดที่มันขัดข้องสิ่งใดที่มันข้องใจมาครอบงำในใจเราก็มาปัดมาปลดมาสละอยู่ที่นี้ถ้าใครมีสติแล้วพ้นได้จะมีความเจริญรุ่งเรืองผู้ใดมีศีลแล้วพ้นได้จะมีความสุขกายสบายใจผู้ใดมีสมาธิแล้วสิ่งที่นั้นก็จะมีความสุขสิ่งที่ความสุขนั้นก็จะทำรวมลงแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาคือใจเดียวนั่นแหละ จะศีล10ศีล227ศีล8ศีล5ก็ตามก็อยู่ที่ใจนี้อย่างเดียวถ้าใจไม่ ตั้งมั่นมีความยึดมั่นถือมั่นในใจแล้วจะศีลข้อใดก็ตามก็จะแตกสลายถ้าว่าญาติโยมเอาศีลอยู่ในใจนี้ถือว่ารวมมาแล้วเป็นหน่วยแก้วลูกเดียวผู้นั้นแหละจะไม่มีความแตกสลายก็จะเป็น กลมๆอยู่อย่างนั้นจะเป็นศีล5ศีล8 2 7ก็ตามกลมๆอยู่ในใจของเรานั่นแหละแล้วก็มานั่งพิจารณาเอาอย่างเดียวจนดวงแก้วนั้นเกิดแสงสว่างสว่างสวัยขึ้นมาแก้วสว่างที่ในใจของเรานั่นแหละมันจะทำให้เรามีความสว่างสวัยความเจริญรุ่งเรืองในใจและความสุขก็จะเกิดขึ้นไม่มีความโลภไม่มีความหลงสิ่งใดที่มันจะเกิดภัยพิบัติมาในตัวของเราก็ไม่มีมีแต่ความดีความงามพิบัตินั้นจะหายไปหมดหรือว่าปลดทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ความสิ่งที่ไม่ดีไม่งามโยมกลับมาจากนี้ถือว่าเอาสิ่งที่ดีๆกลับคืนเมืองกลับเมืองบ้านหรือว่าแม่ชีก็กลับเมืองวัดก็เอาสิ่งดีๆนี้ไปประพฤติปฏิบัติอยู่ที่ตนเองพักอยู่อาศัย ถือว่าธรรมะครูบาอาจารย์สอนมาบอกมาแนะแนวทางมาเป็นดีๆทั้งนั้นไปนั่งพิจารณาแต่ละรูปละรูปจนถึงองค์สุดท้าย นั้นนำไปพิจารณาให้ร่างกายของเรานี้หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี้ที่พระท่านแนะแนวทางให้เรานี้หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามหรือว่าโยมมาในวันนี้ถือว่ามา เสียสละศีลข้อใดข้อหนึ่งที่ทำมาแล้ว ตั้งแต่เรายังไม่รู้ว่าตอนนั้นเราทำสติมาได้แก่ขึ้นมาแล้ว คิดได้อยากหลุดพ้น แต่ว่าสิ่งนั้นก็หลุดพ้นได้ถ้าทำไปเรื่อยๆ ถ้าโยมจะเสียสละจิตใจมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็นำไปปฏิบัติที่บ้านก็ได้ แล้วสิ่งที่มันขัดข้องเหนี่ยวนองอยู่ในใจนั่นก็มันก็จะค่อยหลุดพ้นไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ลืมไปแล้วมันก็จะมีแต่ความดีความงามเข้ามาในใจของเรา สิ่งที่มาครอบงำก็จะหลุดพ้นไป ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมามาชี้แจงแสดงมาสรุปงานในวันนี้ ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันในวันนี้ ขอให้บุญกุศลบารมีที่ญาติโยมทำ ขอบุญกุศลบารมีเหล่านั้นจงไปค้ำชูอุดหนุนจิตใจและครอบครัวของญาติโยมทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ และขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่คำสิงห์ก็ดี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บนภูเขานี่ก็ดี ก็ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยม ให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ และขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสกลโลกนี้ คือและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมทั้งครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ตั้งจิตตั้งใจว่าแล้ว สิ่งนั้นก็ขอให้เกิดผลประโยชน์เม็ดออกไปกงกรวด และขอให้ความดีความงาม จงมาอยู่ในจิตในใจ สิ่งใดที่ตั้งจิตตั้งใจสติว่าแล้ว จงเป็นผลสำเร็จ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมาในความเจริญรุ่งเรือง และขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกประการเทอญ เอวังก็มีประการฉะนี้
สาธุ